สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะหลังจากวันนี้พี่โยเลิกงานกลับมาแล้วจ้ะพี่โยก็เลย มาถึงบ้านปุ๊บก็ เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยก็เลยไปช่วยงานกับ บ้านงานขาวดำที่ว่าน้องแนนไปเป็นแม่ครัวนั่นเลยจ้ะพี่โยไปเป็นลูกมือให้น้องแนนนะจ๊ะช่วยคอยหั่นผักหั่นอะไรให้น้องแนนนะจ๊ะเพราะว่า น้องแนนก็เป็นแม่ครัวคนเดียวนะจ๊ะก็ไม่มีคนคอยหั่นผักหั่นอะไรพี่โยก็เลยไปช่วยดูน้องนะจ๊ะตอนนี้ก็คือ ทำแกงอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะจ๊ะแล้วก็ มีแขกมาฟังพระสวดอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็เลยพี่โยก็เลยขอตัวกลับมานะจ๊ะ วันนี้น้องแนนก็เลย ห่อแกง ให้พี่โยได้ด้วยจ้ะนี่ อันนี้เป็นแกงมะละกอด้วยจ้ะนี่โอ้เดี๋ยวพี่โยเทใส่กันจ้ะ วันนี้น้องแนนมีทำเมนูหลายอย่างจะมีต้มจืดมีแกงมะละกอแกงฟักทองผัดบวบนะจ๊ะแล้วก็ ผัดหมี่นะจ๊ะนี่ ก็มี พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ถามนะจ๊ะว่า บ้านพี่โยนี่ ก็ให้ผัดหมี่ได้ตอนนี้บ้านพี่โยผัดหมี่ได้แต่จะงานศพไม่ถือนะจ๊ะก็ ผัด แจกเลี้ยงแขกอะไรในงานปกติเลยนะจ๊ะ ก็แต่ว่าพี่โยเคยไปแถว ภาคกลางหรือว่าแถวนั่นนะจ๊ะเขาจะห้าม ผัดหมี่ในงานนะจ๊ะ แต่ว่าบ้านพี่โยนี่ผัดกินตลอดทั้งงานเลยจ้ะจนเสร็จงานเลยจ้ะอันนี้เป็นพะโล้ด้วยจ้ะนี่ น้องแนนก็ตักมาให้นะจ๊ะ พอดีจ้ะพี่โยก็ ไม่มีอะไรกินข้าวพอดีนะจ๊ะ พอช่วยน้องเสร็จน้องก็เลยห่อกับข้าวมาให้ ก็เลยให้ข้าว ที่หุงกระทะมาได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นไก่ทอดลอยเมลี เป็นไก่ที่เป็นชิ้นนะจ๊ะ แล้วเมลีทอดแล้วก็มีไส้กรอกได้ด้วยจ้ะ ลอยเมลีทอดเอาไว้นะจ๊ะพี่โยก็เลยมากินด้วย ว่ากับข้าวหลายหลายพี่โยก็กินคนเดียวนี่นะ ไม่จะกินหมดจ้ะโอ้ มาเด็ดจ้ะใครยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวเอาทีละนิดก่อนนะจ๊ะคอยดูว่าจะหมดหรือไม่หมดนะจ๊ะนี่ ไปช่วยล้างถ้วยล้างชามหั่นผักอะไรตามปกตินะจ๊ะก็แบบพี่โยเวลามีงานก็อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะได้ช่วยเหลืออะไรกันไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยลองชิมแกงมะละกอกันด้วยจ้ะ แกงมะละกอใส่ข้าวคั่ว พี่โยก็ไม่ได้ไปถ่ายวิธีการแกงการอะไรหรอกจ้ะเพราะว่า ช่วงตอนเย็นเขาจะเปิดเพลงนะจ๊ะเพลงที่ว่า นั่นจ้ะพี่โยก็ไม่กล้าถ่ายกลัวติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ ก็เปิดเพลงทั่วไปนี่แหละจ้ะเขาไม่ได้เปิดเพลงแบบอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเขาเปิดเพลง ทั่วไปเลยจ้ะ แกงมะละกอแซ่บๆด้วยจ้ะ แม่ก็เตรียมว่าไปอยู่บ้านงานมากินข้าวแล้วหมดวันนะจ๊ะก็เลย ให้พี่โยมานั่งกินคนเดียวนะจ๊ะนี่ อืม อาจจะอาจจะได้ยินเสียงพระสวดมาจากเพราะว่า เขาจะหันลำโพงมาทางบ้านพี่โยนะจ๊ะแล้วก็ลมก็จะพัดมาทางนี้ได้ อืม แกงมะละกอ อันนี้ใส่ใบแมงลักหอมดีด้วยจ้ะ เห็นน้องแนนก็จะแกง ใส่ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบือด้วยจ้ะบ้านพี่โยเรียกข้าวเบือนั่นแหละจ้ะ หรือว่าแถวไหนแถวบ้านเอฟซีอาจจะเรียกข้าวคั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
ยานิกังอัปจยธาเมงตุเมตุปัสสะ นังปะหา
ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นด้วยจ้ะ
ตมะยะโก มิยาปัสยาเว เทวตา
งานขาวดำก็จะเสร็จวันพรุ่งนี้แล้วจ้ะก็
มัง
นำ
นัง
ไปฌาปนกิจวันพรุ่งนี้นะจ๊ะน้องแนนก็อาจจะได้เสร็จงานช่วงเย็นก็อาจจะได้มาทำกับข้าวหรือว่าแบรี่ได้ทำกับข้าวแล้วนะจ๊ะนี่
อันตา ยาโส กะ ยะตุปะตังตันอายินยาโสกะ ยะตุปะตังสุปะยินยาสัตตเม
พี่โยเพิ่มข้าวเลยนะจ๊ะ
เยโก โอ อิเมธัมมากุศลา
สำหรับพี่โยเวลาถ้าน้องแนนมีงานถ้าพี่โยว่างหรือว่าอะไรนี่พี่โยกับแมรี่ก็จะไปเป็นแบบว่าลูกมือให้น้องแนนแล้วจะคอยหั่นผัก ซอยผักซอยอะไรแล้วน้องแนนก็จะเป็นคนปรุงคนแกงมันจะ
อาเว ทิยะนิตัง
แกงแล้วก็อร่อยจ้ะนี่นะ
จยกา มิเยติปัสสานังมหา ยาปะธรรม ยะโก
อาจ้า
มิยาปัสสิยาวิตากังวิจาลานังหัวปะตมาสุติยาญาณัง ติยาญาณังปะอุต ติตานัง สัมมังจานังปัญจมังจานังอุปสัมปัจจเวหารติโสกา ปฏิปตังสันตาปิญญาโสกา ปฏิปตังทิปาปิญญาโสกา ปฏิปตังสันตา
ว่าพรุ่งนี้พี่โยก็ไม่แน่ใจว่า
ยังโสกา
พี่โย เหมือนจะมีเวรบ่ายนะจ๊ะพรุ่งนี้โอ้ย
ตังทิปา
เวรที่ออกสองทุ่มนะจ๊ะ
ญาตัสส
เดี๋ยวคอยไปดูตารางเวร
มิ เย
ไปดูตารางเวรอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
โส ติอาวิเทโก อิเมตัมมา วะจลาปตเมตัมมา
ต้องไปดูตารางเวรว่าพี่โยมีเวรไม่ได้จ้ะนะพี่โยเขาลืมๆเหมือนกัน
ยะตาเม ตเม
ส่วนมากก็จะดูตารางเวรวันต่อวันนั่นแหละจ้ะ แมรี่จะทอดน้ำตับไปได้นะจ๊ะ
ปฏิปตังสันตาเพญญาโสยตังโสกา ปฏิปตังเท
ช่วงนี้ก็จะเห็นพี่โยนั่งกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเพราะว่า
ปา ยตัง
น้องแนนกับแม่ก็มีภารกิจนะจ๊ะ
อันตาเพญญาโสยตังโสกา
ก็เลย ต้องมานั่งกินคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ปฏิปตังเท
<laughs> ก็คือ
ปาเพ
ดีกว่าพี่โยจะหายไปเฉยนะจ๊ะก็มานั่งพูดคุยกับ
ญญา ตัสสมิธัมม
พี่ๆแม่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไปนะจ๊ะนี่พอดี
โหติอาเวเส
ถ้าว่า พี่โยจะคิดว่า
โก
ถ้าไม่มีน้องแนนไม่มีแม่ก็จะ ไม่ทายอะไรเลยมันก็แบบว่า
ลา
นอกจากเดี๋ยว
ตเม
เอฟ ซี จะถามหาแบบหายไปไหนอีกน้ออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ตัม ลายะตามิธัมมเย
ก็เดี๋ยว มาแบบว่า ไม่มีจะคลิปจะอะไรได้มานั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี ก็ยังดีนะจ๊ะนี่
วิญญาณิกังอปัจจยตาเมเก
อืม
จิตจานะปหานา
พี่โยอร่อยแกงมะละกอด้วยจ้ะ
ยะ มายะโภมิยะวัติยาเวกาวิจาลานัง
แกงแบบน้องแนนจะแกงแบบแกงเผ็ดเลยจ้ะแกง เผ็ดทั่วไปนะจ๊ะ
ยาจานังจตุสังจา
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อมะละกอพวก
นัง สัมม
แกงแฟงแกงอะไรอย่างเงี้ยจะที่ว่านั้นน้องแนนก็จะทำแบบเดียวกันนะจ๊ะ
ปัญจมังจา นัง อุป
วิธีการแกง
สัมปัจจเวอาราติโสกา ปฏิปตังสันตะวิญญาณโสยตังโสกา ปฏิปตังเทปะ วิญญาณสุญญตังทุกข ปฏิปตังสันตาปิญญาสุญญตังทุกข ปฏิปตังทุกข วิญญาณสุญญตังตาสัม สมัย
มาดูจ้านี่
ปัสโส ติอเว เวโกโอติเมธรรมา กุศลาตเมธรรมากุศลา
เป็นไรจอย
ปหานายะปตมายะภวมิยะกาติยามิเมเทวตาเม
หืม
ตมังจานังอุปสัมปะจวิหารติทุกขา ปฏิปตังตัสยะปิญญังอัปปนิตังทุกขา ปฏิปตังทุกขาปิญญังอัปปนิตังทุกขา ปฏิปตังสันตาปิญญังอัปปนิตัง วิญญังอัปปนิตังตัสสะมิสมเย
ช่วงนี้บ้านพี่โยก็อึมครึมอยู่ด้วยจ้ะเพราะว่า เหมือนฝนจะตกแต่ว่าก็ตกไม่แรงนะจ๊ะแค่ปล่อยๆเพราะว่าให้ถนนแฉะอย่างเงี้ยจ้ะ
โห ติอาเวโส โก โห อิเมธัมมากุศลาตเมธัมมากุศลากตัง สมเยโลกุตลังอานังอา
ข่าว
อา ยะตามุเยติปตานัง นิยาปาติยังวิชาจวิชาลานัง ติยังจานังตติยังจานังจตุตังจานัง ตมังจานังปัญจมังจานังอุปสัมปัจจวิหารติทุกขังปฏิปตังสัจจปิญญังอัปปนิตัง
อย่างพี่โยไปนี่ก็คือ ไปแบบว่ามีอะไรที่พี่โยพอช่วยทำได้พี่โยก็จะช่วยทำนะจ๊ะอย่างเช่น ล้างจาน ไปเสิร์ฟนี่พี่โยก็ช่วยเสิร์ฟนะจ๊ะแล้วก็ช่วยน้องแนนหั่นผักหั่นแกงนี่นะจ๊ะ เพราะว่า แล้วเราไปช่วยเราก็ต้องพยายามช่วยทำทุกอย่างนะจ๊ะเพราะว่า เวลาบ้านเรามีงานมีอะไรเงี้ย คนที่เราเคยไปช่วยเงี้ยจะญาติพี่น้องก็จะได้มาช่วยเราคือนะจะแบบ เราเห็นว่าเราไปช่วยเออว่าตอนบ้านเขามีงานเรายังไปอะไรเงี้ยจากพวก ญาติพี่น้องที่เห็นเขาก็จะรู้ว่าเออ บ้านนี้ไปช่วยอย่างงู้นอย่างงี้นะเดี๋ยวก็พอบ้านเรามีงานอะไรปุ๊บงาน บวชงานแต่งงานอะไรก็เขาก็จะมาช่วยนี่จะหันพักซอยพักเขาก็มาน่ะจะล้างถ้วยล้างชามนะจ๊ะมาช่วยกัน
อายาปนายาโพธิยา ปัจจยาวิเนเทวตะเย
มันก็จะเป็น
ตมัง
ประเพณีที่ว่าสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพี่โยเป็นเด็กน้อยนั่นแหละจ้ะ สมัยเด็กน้อยกับข้าวอะไรก็จะไม่ได้ว่ามีอะไรมากมายนะจ๊ะแถวบ้านพี่โยน่ะพี่โยจำความได้ก็คือ แกงบอนแกงขี้เหล็กแกงขนุน ที่นี่เวลานั้นจะมีงานนี่เขาก็ต้องไปหาเตรียมพวกนี้มาไว้นะจ๊ะไปหาเก็บบอนไปหาเก็บขนุน เก็บละกอ กล้วยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็คือไม่ได้ไปซื้อตลาดเลยเด้อจ้ะสมัยแต่ก่อนนะจ๊ะพี่โยก็ว่าเอ๊ะ ก็ซื้อเฉพาะเครื่องปรุงอะไรมาแค่นั้นจ้ะ ไม่ได้มี แกงอะไรที่ว่า พวกต้มจืดพวกพะโล้อะไรเงี้ยยังไม่มีนะจ๊ะสมัยที่พี่โยเป็นเด็กน้อย ที่พี่โยสังเกตนะเวลาจะมีงานบวชงานแต่งก็หาขี้เหล็ก หาบอนหาขนุนหากล้วย นี่แหละจ้ะที่ว่าแล้วก็เป็นมะเขือที่ว่าเราปลูกกันเองนี่แหละจ้ะ
ยาโสกะ อุปาทิไทยาอิมังสัง อุปาทิไทยาโสกะ ยะเตปะ
แต่ทุกวันนี้ก็ที่ว่ายังพอไปหามาช่วยกันได้ก็ยังมีบอนมีขี้เหล็กนะจ๊ะที่ว่าก็ขนุนกล้วยเงี้ยก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่า ส่วนมากก็ เอาความสะดวกบางบ้านเอาความสะดวกคือแบบว่าไปซื้อตลาดเอาเลยก็จะเป็นพวกแป้งพวกมะเขือ
ปาทิไทยา
สับปะรดอะไรที่ว่ากันเอามาแกงอย่างเงี้ยจ้ะ
โสโส ภะเว
สมัยแต่ก่อนนี่ถ้ามีงานนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปตลาดไปอะไรด้วยจ้ะนี่ หาในหมู่บ้านใน พื้นที่หมู่บ้านก็สามารถติดงานไปได้หนึ่งงานเลยนะจ๊ะ
ปัจจยกาเมเตสุขตานัง
แต่ว่าทุกวันนี้อะไรก็ต้องซื้อนะจ๊ะ
ยา
ต้องไปตลาดต้องไปนั่น
วิจาลานังโอปัสมะ ยังจานังปฏิยังจานังจตุตังจานังอุปสมะจานัง
อืม
มังจานังอุป สัมปัญญวิหารติสุขาปฏิปัส
วันนี้พี่โยกิน ข้าวหมดถุงเลยจ้ะนี่ถุงเขาจะแพ็คใส่ไว้อย่างนี้เด้อจ้ะนี่ เอาไว้สำหรับวางกระตุกไว้ให้แขกอะไรอย่างนี้เด้อจ้ะนี่ทำเป็นถุงอย่างนี้เลยจ้ะ เขาจะแบบเขาห่อกระทะนะจ๊ะ เขาจะทำแพ็คใส่ใส่ถุงไว้เวลาแขกมาก็ยกไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ก็คือถ้าใคร กินคนเดียวก็หมดถุงเหมือนพี่โยเนี่ยจะแต่ว่าถ้า ใครที่ว่า ไม่หมดถุงก็แบ่งกันนะจ๊ะ
ปฏิยา
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดู <laughs> พี่โยไหนกินข้าวนี่แหละจ้ะแต่ว่าข้าวนี่กับข้าวนี่ก็เป็นแกงที่ว่าได้มาจากบ้านงานนะจ๊ะนี่แกงมะละกอพี่โยก็กินแต่
ทาง
ตอนมะละกอนะจ๊ะเหลือจะตอนหนูไว้เต็มเลยนะจ๊ะนี่ ก็นี่ก็พะโล้นะจ๊ะพี่โยก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไรนะจ๊ะนี่ก็กินแต่แกงมะละกอเนี่ยจ้ะ พี่โยก็ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ยันตา ปฏิยา